ภายหลังการสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่สอง เกาหลีได้รับอิสรภาพจากการปกครองของญี่ปุ่นที่กินเวลายาวนานหลายทศวรรษ แต่อิสรภาพนั้นกลับต้องแลกมาด้วยการถูกแทรกแซงจากชาติมหาอำนาจยักษ์ใหญ่ที่นำโดยสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต แผ่นดินเกาหลีถูกเฉือนออกเป็นสองส่วนคือ เกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ โดยมีเส้นขนานที่ 38 เส้นขนานที่พาดผ่านคาบสมุทรเกาหลีแห่งนี้ โดยที่ทั้งสองเกาหลี ต่างก็ได้รับการสนับสนุนมาจากชาติมหาอำนาจ เช่น เกาหลีเหนือที่ได้รับการสนับสนุนมาจากสหภาพโซเวียต และเกาหลีใต้ก็ได้รับการสนับสนุนมาจากสหรัฐอเมริกา ทั้งสองส่วนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขณช่วงเวลาหนึ่ง จนกระทั่ง วันที่ 25 มิถุนายน ปี 1950 เกาหลีเหนือภายใต้การสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตได้รุกรานเกาหลีใต้ผ่านเส้นขนานที่ 38 เพียง 5 วันกองทัพเกาหลีเหนือก็สามารถยึดกรุงโซลเอาไว้ได้ การบุกอย่างสายฟ้าแลบดังกล่าว สร้างความประหลาดใจให้แก่คนทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งอเมริกาที่ตื่นตระหนกกับการบุกรุกเกาหลีใต้ เพราะเกาหลีใต้เปรียบเสมือนกำแพงป้องกันลัทธิคอมมิวนิสต์จากสหภาพโซเวียตและจีน ถ้าเกาหลีเหนือสามารถยึดเกาหลีใต้เอาไว้ได้ จะทำให้สหรัฐอเมริกาสูญเสียจุดยุทธศาสตร์ในคาบสมุทรเกาหลีไป สหรัฐจึงพยายามที่จะยุติสงครามให้ไวที่สุด วันที่ 27 มิถุนายน ปี 1950 สหรัฐตัดสินใจเข้าร่วมสงครามเกาหลี โดยเข้าร่วมในนามสหประชาชาติ สหรัฐเชื่อว่าสงครามเกาหลีจะจบลงในวัน แต่ในความเป็นจริง สงครามเกาหลีกินเวลาไปถึง 3 ปี จนกระทั่งมีการทำสัญญาสงบศึก วันที่ 27 กรกฎาคม ปี 1953 การสู้รบจึงได้ยุติลง โดยที่เกาหลีเหนือและเกาหลีใต้แบ่งออกเป็นสองประเทศอย่างชัดเจน เขตปลอดทหารจึงถูกจัดตั้งขึ้นตามบทบัญญัติในข้อตกลงสันติภาพ หลังการสงบศึก เกาหลีใต้เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ทั้งควันหลงจากสงครามและการเมืองที่วุ่นวายจากวงจรรัฐประหารที่ไม่จบไม่สิ้น ปี 1961 เกิดการรัฐประหารขึ้นในเกาหลีใต้ โดยมีหัวหอกสำคัญคือพรรคจองฮี ได้เข้ายึดอำนาจและเปลี่ยนประเทศไปสู่ระบอบเผด็จการทหาร จนกระทั่งเขาได้รับการเลือกตั้งให้เป็นประธานาธิบดีในปี 1963 ต่อมาในเดือนกรกฎาคมปี 1967 เกาหลีเหนือได้จัดตั้งหน่วยพิเศษหน่วย 124 ของกองทัพประชาชนเกาหลี หน่วยดังกล่าวได้รับการไว้วางใจจากฝั่งเกาหลีเหนือให้ทำหน้าที่ลอบสังหารพรรคจองฮี การตัดสินใจครั้งนี้อาจมีสาเหตุมาจากที่ว่าในปี 1967 สงครามเวียดนามได้ยกระดับความรุนแรงขึ้นสหรัฐและเกาหลีใต้ ต่างก็มุ่งความสนใจไปอยู่กับสงครามเวียดนามและตลอดช่วงเวลาดังกล่าวตั้งแต่ปี 1965 ถึงปี 1967 ความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีเหนือและเวียดนามเหนือ มีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดเพราะเกาหลีเหนือคอยการสนับสนุนทางด้านการทหารเศรษฐกิจจำนวนมากแก่เวียดนามเหนือ จึงทำให้เกาหลีเหนือเห็นโอกาสที่ฝั่งใต้และสหรัฐจะไม่สามารถดำเนินมาตรการตอบโต้เกาหลีเหนือได้อย่างทันท่วงที เมื่อถึงฤดูใบไม้ร่วงปี 1967 กองกำลังความมั่นคงของเกาหลีใต้รายงานว่าตรวจพบและสังหารผู้บุกรุกจากฝั่งตรงข้ามไปถึง 130 รายและจับกลุ่มอีก 43 รายในช่วงเวลาดังกล่าวทางฝั่งเหนือผู้ชายกว่า 31 คนได้รับการคัดเลือกจากกองทัพประชาชนเกาหลีให้เข้าร่วมหน่วย 124 หน่วยคอมมานโดเกาหลีเหนือที่มีเจ้าหน้าที่ชั้นยอดหน่วยคอมมานโด 124 ได้รับหน้าที่ให้ทำปฏิบัติการพิเศษและหน่วยนี้ก็ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีหน่วยดังกล่าวได้ใช้เวลาฝึกฝนกว่า 2 ปีและใน 15 วันสุดท้าย ในการฝึกปฏิบัติการก็ได้มีการทำแบบจำลองทำเนียบฟ้าขนาดเท่าของจริงขึ้นมาเพื่อให้ผู้เข้าร่วมปฏิบัติการคุ้นชินกับสถานที่ ทหารเหล่านี้ได้รับการคัดเลือกมาเป็นพิเศษต่างก็ได้รับการฝึกฝนในเทคนิคการแทรกซึมการนำทางการต่อสู้ระยะประชิดและการทำสงครามแบบกองโจร เมื่อมาถึงเวลาปฏิบัติการหน่วย 124 มีจำนวนทั้งสิ้น 31 นายและแต่ละนายได้รับปืนกลมือปืนพกกับกระสุน 320 นัดพร้อมกับระเบิดมือกว่า 14 ลูกและมีดพกอีก1เล่ม หน่วยคอมมานโดเกาหลีเหนือได้รับเครื่องแบบของทหารเกาหลีใต้และชุดพลเรือนเกาหลีใต้เพื่อให้กลมกลืนหากไม่สามารถหลีกเลี่ยงฝูงชนได้ วันที่ 16 มกราคม ปี 1968 หน่วย 124 ได้ออกจากค่ายที่ยองซานและอีก1วันต่อมาเวลา 23 นาฬิกาพวกเขาก็เริ่มแทรกซึมเข้าไปในเขตปลอดทหาร หน่วย 124 ได้เดินทางในเวลากลางคืนและหลับนอนในเวลากลางวันซึ่งในขณะที่พวกเขากำลังเดินทางในวันที่ 2 อยู่นั้น คนของหน่วยก็ถูกพบตัวเข้าโดยพี่น้อง4คนที่กำลังตัดไม้อยู่ในขณะนั้นพี่น้องทั้ง4คนถูกจับตัวเอาไว้และเกิดการถกเถียงกันอย่างดุเดือดว่าจะฆ่าคนเหล่านั้นหรือไม่ แต่หลังจากการถกเถียงกันก็มีการตัดสินใจว่า จะไม่ฆ่าและจะพยายามปลูกฝังความเชื่อในเรื่องลัทธิคอมมิวนิสต์แทน และพี่น้องเหล่านั้นก็ถูกปล่อยตัวพร้อมกับคำเตือนว่า ไม่ให้แจ้งเรื่องนี้กับตำรวจอย่างไรก็ตาม สิ่งที่หน่วยคอมมานโดคิดกลับไม่เป็นเช่นนั้น เมื่อพี่น้องเหล่านั้นได้รายงานการมีอยู่ของหน่วยคอมมานโดเกาหลีเหนือ ดังกล่าวให้กับตำรวจที่ซานฮายองทราบเรื่อง ถึงการแทรกซึมของฝ่ายเกาหลีเหนือ เรื่องเกิดแดงขึ้นมาทั้งทหารและตำรวจเกาหลีใต้หลายพันคนระดมกำลังค้นหาผู้บุกรุกจากฝั่งเหนือ แม้จะมีสัญญาณเตือนภัยและการโทรติดต่อกันหลายครั้ง แต่หน่วยคอมมานโดก็ยังคงไม่ถูกตรวจพบ แล้วก็เดินทางไปถึงจุดตรวจ สถานที่ดังกล่าวอยู่ห่างจากทำเนียบฟ้าเพียงแค่ 300 หลา ก่อนเวลา 4 ทุ่มของวันที่ 20 มกราคมหน่วยคอมมานโดก็ได้เปลี่ยนเครื่องแบบโดยสวมเครื่องแบบทหารเกาหลีใต้ และเมื่อเข้าใกล้จุดตรวจ พวกเขาก็ถูกหยุดโดยตำรวจท้องถิ่น3นาย ซึ่งรู้ถึงการแทรกซึมจากฝั่งเหนือที่อยู่ในพื้นที่ ตำรวจท้องถิ่นได้เริ่มเข้าใกล้หน่วยคอมมานโดโดยเริ่มตั้งคำถามกับพวกเขา และเมื่อพวกเขาสงสัยในคำตอบหน่วยคอมมานโดเกาหลีเหนือก็ทำการเปิดฉากยิงใส่ตำรวจและขว้างระเบิดมือไปที่จุดตรวจ หลังการปะทะกันกินเวลาอยู่หลายนาที ไม่นานทหารเกาหลีใต้ก็ได้มาถึงพร้อมกับกำลังจำนวนมาก แถมมาพร้อมกับรถถังหน่วยคอมมานโดไม่มีทางสู้ได้ จึงใช้ความโกลาหลโจมตีใส่รถบัสประจำทางที่แล่นผ่านไปผ่านมา ซึ่งบรรทุกพลเรือนเพื่อเบนความสนใจ หน่วยคอมมานโดเกาหลีเหนือตระหนักว่าภารกิจของตนได้จบสิ้นลงแล้ว ผู้บังคับบัญชาการจึงสั่งยกเลิกภารกิจ และพบบทประจำการให้กับคนของหน่วย และกระจายตัวออกไปเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่เกาหลีเหนือ หัวหน้าตำรวจและผู้ช่วยสารวัตรเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ หน่วยคอมมานโดคนหนึ่งถูกจับ และวันที่ 12 มกราคม ปี 1968 ทางโซลก็เริ่มปฏิบัติการตอบโต้ โดยทำการกวาดล้างครั้งใหญ่เพื่อจับกุมหรือสังหารสมาชิกหน่วยใดๆก็ตาม ทหารจากกรมทหารที่ 92 ของกองพลทหารราบที่ 30 ได้จับกุมคิมชิดโจ ซึ่งซ่อนตัวอยู่ในบ้านของพลเรือนใกล้กับภูเขาอิงวัง และกองพลที่ 30 กองบังคับบัญชาการป้องกันเมืองหลวงได้สังหารหน่วยคอมมานโด 4 นายที่บูอัมดง และบนภูเขาบูกัง และวันที่ 23 มกราคมกองพันทหารช่างของกองพลทหารราบที่ 26 ได้สังหารหน่วยคอมมานโด 1 นายบนภูเขาโดบง และเมื่อที่ 24 มกราคม ปี 1968 กองพลทหารราบที่ 26 และทหารจากกองพลทหารราบที่ 1 ได้สังหารหน่วยคอมมานโดไปถึง 12 นายสถานที่ใกล้กับเมืองซองกุรี และเมื่อวันที่ 25 มกราคมหน่วยคอมมานโด 3 นายถูกสังหารที่อยู่ใกล้กับซงซู วันที่ 29 มกราคมหน่วยคอมมานโด 6 นายถูกสังหารใกล้กับภูเขา ปางพยอก โดยในหน่วยคอมมานโดที่ฝั่งเหนือส่งมามีเพียงแค่นายเดียวที่สามารถรอดกลับไป ในเกาหลีเหนือได้ในระหว่างการโจมตีและตามล่า ชาวเกาหลีใต้กว่า 68 คนและทหารอเมริกันถึง 3 นายถูกสังหาร หลังจากความร่วมมือกับทางการ คิมชิดโจก็ได้รับการปล่อยตัวเมื่อปี 1970 ได้รับสัญชาติเกาหลีใต้ ซึ่งทำให้ฝ่ายเหนือได้สังหาร พ่อแม่และพี่น้องของเขา ในขณะเดียวกันปักแจกะยอง คอมมานโดเกาหลีเหนือที่หนีรอดไปได้ ก็ได้รับการติดยศเป็นถึงนายพลสี่ดาวในกองทัพเกาหลีเหนือ หลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฝั่งเกาหลีใต้เองก็เคยมีความพยายามที่จัดตั้งหน่วยคอมมานโดของตนเองขึ้นมา เพื่อสังหารคิมอิลซุง แต่ความพยายามก็กลับล้มเหลว และหน่วยคอมมานโดก็ลุกขึ้นต่อสู้กับผู้ดูแลพวกเขา ซึ่งเรื่องราวของหน่วยคอมมานโดเกาหลีใต้ก็ได้ถูกเอาไปสร้างเป็นหนัง และไม่แน่ในอนาคตผมอาจจะเอาเรื่องราวดังกล่าวมาทำเป็นคลิปก็ได้ และถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ